เป็นเงินที่น้ำพักน้ำแรงพ่อกับแม่ได้หาเนาะ
โดย
อืม
ก็ซื้อไว้ได้สองปีแล้วอันนี้ก็ได้ แต่ยังบ่มีเงินเฮ็ดจักเทื่อ
จะนอนอยู่ใช่เนี่ย
เอื้อยนอนอยู่พี้ น้องนอนพู้น
นอน
โอ้หมองนี่หมองเจ้านอน
โดย
อืมแต่หมองนี่เป็นหมองนอนลมเย็นบ่นี่ด้วยนี่ได้นี่ พี่น้องเนาะ กราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซี เบิดสุขสู่คนพี่น้องเลยเนาะ มาที่นี่ตำรวจก็ได้เข้ามาหาอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเนาะ คือจังว่าทางทีมงานเนาะก็มาถ่ายหลายคนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น ทางเบาลี เบายาวเบานิ้วเบาตูน หลายอยู่พี่น้องเนาะลุงเฮิมเนาะ ตำรวจก็ได้ เข้ามาคือกันพี่น้องเลยเนาะ เข้ามากะ สภาพเพื่อนซานพี่น้องเนาะก็คือเห็นในพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ฮู้แต่ว่าคือจังว่าอยู่กันสองคนว่าซั่นเนาะแต่ว่ายังเรื่องรายละเอียดเป็นจังได๋หนวกก็ยังบ่ค่อยฮู้ดอกพี่น้องมันบ่ชัดเจนเนาะก็มีแต่ว่า อ่าถ้าไปเบิ่งไปชมไปถามไปไถ่นำกันเนาะว่า เพิ่นอยู่จังไดกินจังไดเนาะพี่น้องเนาะคือจังว่าอยู่กันสองคนเอ้กับน้องว่าซั่นเนาะ และพ่อแม่ไปไสหั้นนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ หนวกก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดพี่น้องเนาะก็ถ้าถามเบิ่ง นำกันอีกทีพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้อง นี่ก็คือจะเป็น ไม้เนาะเนาะ ไม้น่าจะเตรียมไว้ ถ้าเฮ็ดปลูกสร้างเรือนได้ตามเบิ่งนี่พี่น้องเนาะ มาอยู่
สบายดี
สบายดี
โดยโดยสบายดี เออ อยู่กันจักคนนี่
มีสองคนอ้ายน้อง
สองคน
สองคนในน้อง
โดย
โดย
เออเอาแล้วคน คนอื่นเนี่ยพ่อแม่ได้ใช่
พ่อแม่ไปหาเงิน
พ่อแม่ไปหาเงิน
อ๋อพ่อแม่ไปหาเงิน
โดย
โดย
อยู่ไสอยู่กรุงเทพบ่
บ่อยู่ป่ามะกะเพ
บ่อยู่ปากเซ อยู่ป่ามะกะเพ
เฮ็ดเวียกป่ามะกะเพ
โดย ไปเก็บกะเพ
อ๋อ มันไปแต่เหิงบ่น่ะ
ไปได้เดือนปลายแล้ว
เดินไป
อืม แล้วอยู่มีแต่สองคนเลย
โดย
โดย
มีสองคนเอื้อยน้อง
คนไอ้น้องติ
โดย
เออ อันแล้วเจ้าชื่อชื่อหยังนะ
ชื่อขวัญ
ขวัญผู้นี้เด้
โดย
ชื่ออ้อ
ชื่ออ้อ
อ้อ
โดย
โดย
เออขวัญอ้อเนาะ
โดย
พี่น้องเว้ย อายุจักปีแล้วจ้ะ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด
โดย
เอ่อผู้นี้เด้
สิบสาม
สิบสาม
โดย
โดย
เจ็ดกับสิบสามพี่น้องเว้ย อยู่กันสองคนเนาะ อืม มีทีมงานเข้ามาหามีไผได้มั้ย
มี
มื้อนี้มีบ่าว
บ่าวลี
มี อั่น บ่าวยาวแล้วก็บ่าว บ่าวตูน
บ่าวตูน แล้วก็บ่าวนิว
บ่าวนิว
โอ้
แล้วก็
บ่าวล
บ่าวี บ่แม่นมื้อนี้นะบ่าวอันบ่าวจัน
บ่าว
เขาจันนะ
โดย
อ๋อเออเฮาก็
มื้อวานเนี่ยบ่าวลีกับอันลุงยาว
บ่าว ลุงเฮิม
เออลุงเฮิม
เริ่มเออ
มื้อนี้บ่าวยาวมา
เออเออเออเฮาก็สิได้แนะนำตัวเลยเนาะเฮาชื่อว่าลุงหนวดเด้อ
โดย
เออเนาะสิได้ฮู้นะว่าอ่าเป็นไผเนาะเวลามาถ่าย <laughs> เออเนาะอยู่กันสองคนพี่น้องเนาะเว้ยอันเนาะเอออันนี้ไม้นี่ไม้ไม้ไม้เฮือนจะบ่นี่
โดย
โดย
ไผสิซื้อไว้น่ะ
แม
แม่กับ่พ่อ
ไม้ก็พอ
โดย
โดย
เออเช็ดเฮือนเฮือนปูนบ่
โดย
โดย
เออเฮือนนี่มันสิล่มเลยเนาะ
โดย
พี่น้องเว้ยสิล่มได้ก็บ่ฮู้เซอยู่เนาะพี่น้องเว้ย
อืม
นะขาจังไว้อยู่ <laughs> เออพากินข้าวกินน้ำยังนะมื้อนี้
กินแล้วกินกับปิ้งไก่บ่าวยาวให้
อืมปิ้งไก่
โดย
เออบ่ได้ไปหาต่อยไข่มดแดงบ่
ไปมาแล้ว
ไป
มาเลย
โดย
ได้หลายบ่
ได้อัน อันสามสิบพัน
ได้สามสิบพัน
โดย
ขายบ่
ขายแล้ว
ขายไผน่ะ
ไปให้ลุงนิว
อันขายให้บ่าวนิว
ขายเบานิ้ว
โดย
สามสิบพันกีบ
โดย
เออ
แล้วก็ไปขายอยู่ห้านก็ได้อยู่สี่สิบพันลดให้เพิ่นสามสิบ แล้วบัดนี้เพิ่นเอาใบห้าสิบให้
อืม
เพิ่นว่าให้หมดเลย
เออทักว่าได้กำไรเนาะ
โดย
<laughs> เออแต่ละมื้อนี่ต้องหาของไปขายบ่
โดยหาของไปขายคุมื้อ
โดย
อืมของไปขายซุมื้อพี่น้องเว้ยเนาะ
โดย
เออแล้วเดี๋ยวนั่งคุยกับน้องก่อนพี่น้องเว้ย
อืม
อ่าโอ้เสาเรือนชื่อได้เรียบร้อยเนาะ
โดย
โดย
อืม
ซื้อไว้ได้สองปีแล้วแต่ยังบ่มีเงินเฮ็ด
สบายดีพี่น้องทีรอบเด้อซื้อได้สองปีได้บ่เนี่ย
โดย
โดย
อืมนับสิย่อปีได้บัด
ยังบ่รู
บ่รู้
้
ยังบ่ฮู้ติ
หาเงินยังบ่ได้
อืมอาจจะได้
พอเรือนยังบ่ได้พอเฮ็ดเรือน
แต่ว่ามีเสาแล้วเนาะ
โดย
มีเสามีไม้เสร็จพี่น้องเว้ยเสาจักเสา
สิบห้า
ห้า
สิบห้าต้นบ่
โดย
เสาสิบห้าต้นพี่น้องไม้เส้นไม้เส้นคือสิพวกคางเนาะ
โดย
มวยคางอันน่ะขออภัยพี่น้องคือแล้วก็ข่าวเนาะ
โดย
มีคางมีมีคือมีข่าว
โดย
น่าสิพอได้เนาะ แต่ว่ายังยังยังบ่พอนี่พวกเอ่อแนวมุงเนาะ
โดย
อื แนวมุงนี่ก็โอ้เฮือนสิบเฮือนสิบห้าเสาโตเฮือนนี่ประมาณเบิ่งจากไม้นี่บ่แม่นเก้าเมตรหรือแปดเมตรปลายอะ
บ่รู้
เนาะเฮือนนี่ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยผม
โดย
อ่าลุงหนวดเบิ่งคร่าวๆประมาณบ่แปดก็เก้านี่แหละเฮือนนี่ถือว่าใหญ่พอสมควรอยู่เนาะ
เฮ็ด โดย
อืมแต่ว่าหลักๆเลยก็ตอนนี้พ่อกับแม่หาเงินซื้อสังกะสี
โดย
อืมแต่ว่าเฮ็ดเฮือนนี่เฮือนปูนเนาะ
โดย
เออเฮือนปูนของวิลาหาเงินซื้อสังกะสีซื้อปูนซื้อบล็อก
โดย
ซื้อเหล็กค่าสร้างอ๋อโต
โดย
ยังหลาย
โดย
<laughs> เอ่ออีกหลายปีแล้วเพื่อสิแล้วนี่
โดย
เนาะ
โดย
ดีบ่ดีแน่ครับโอ้คันได้ว่าบ่ย่อไว้หรือว่าบ่บ่ย่อไปย่อยกไว้เป็นโครงร่างหรือว่ามุงไว้นี่โอ้ไม้พออยากดอกถิ่มปะพุ่นเด้ <laughs> เนาะ
โดยโดย
เพื่อมันสิเป็นเงินสิพอพี่น้องเอ้ยถือว่าหลายอยู่พอสมควรอยู่เนาะเออบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เข้า น้องเข้า
เข้า
น้องสาวเข้าอยู่
อ๋อน้อง
ตอนนี้เรียนได้ห้อง ม. หนึ่งแล้ว
มหนึ่งบ่เจ้าน่ะ
โดย
ยังเข้าซุมื้อติ
โดย
ยังบ่ได้ออกเนาะ
โดย ยัง
อืมอ่านได้เขียนเก่งอยู่บ่
ได้อยู่บ่หลาย
ได้อยู่เนาะ
โดย
แต่พอหมู่บ่ตัว
โดย
โดย
เออแต่เอื้อยเด้ซะ
เอื้อยสิบ่เป็น
บ่เป็นเลย
เป็นอยู่เล็กน้อย
อ๋อเป็นเด็กน้อยว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อืมเรียนจบบ่ได้จ้ะ
ป. สาม
ปสาม
โดย
ต้องไปเรียนเก่งกว่าจ้ะ
โดย
<laughs> เออแต่อยู่เรือนสองคนเดียวกับน้องเนาะ
โดย
โดย
อันนี้เป็นเป็นเอ่อเดินเฮือนบ่หรือว่าเดินนานี่
เดินเฮือน
เดินเรือน
โอ้เป็นเดินเฮือนเนาะ
โดย
แต่นาอยู่ไสซะ
นาอยู่ไกล อยู่ใกล้แคมเซ
โอ้มีเชบ่ไป
โดย
เออแต่ว่าเชตอนนั้นโค้งมาแบบซี้เนาะ
โดย
อยู่ไกลติ
โดย
เฮ็ดนาแต่ละปีได้ข้าวจักสอบ
ได้เข้าซาวสอบ
สาวสอบ
โดย ถ้าปีใดบ่เป็นก็สิบปลายสอบ สิบเอ็ดสิบสองสอบ
อืมขึ้นอยู่กับปีเนาะ
โดย
อืมและซาวสอบนี่กุ้มกินบ่
บ่กุ้ม
บ่
กุ้มติ
โดย
โดย
มันสิเบิดช่วงใดแต่ละปีอะ
เบิดช่วง อั่น
ตกกล้า
เดือนนั้น เดือนหก เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ดสิออก เดือนเดือน
อืม
เดือนหกสิหมด
ก็เท่ากับว่าไล่ๆไปเลยตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนหกขึ้นไปนี่ข้าวเริ่มเบิดเนาะ
โดย
แต่แม่ได้ซื้อข้าวกิน
โดย ซื้อถ้าถ้ามีเงินพอซื้อข้าวก็ซื้อ ถ้าบ่มีก็ อั่น ไปยืมเขากิน
ไปยืม
โดย
เคยไปขออยู่บ่
คือ อั่น เคยอยู่
เคยบ่
โดย
อืมเคยไปขออยู่ใช่แต่เก่า
แต่เก่าคือน้องบ่ได้ไป มีแต่แม่ไป
แม่บ่
โดย
อืมแต่เจ้าบ่ได้ไปนำเพิ่น
โดยบ่ได้ไป
อืมแต่แม่เนาะ
โดย
แม่พี่น้องเคยขอข้าวขอน้ำกินด้วยกันเนาะกันเนาะอืมอันนี้ก็เป็นเงินที่น้ำพักน้ำแรงพ่อกับแม่ได้หาเนาะ
โดย
อืม
ก็ซื้อไว้ได้สองปีแล้ว อันนี้ก็ได้ แต่ยังบ่มีเงินเฮ็ดจักเทื่อ
ว่าไงหาเงินได้พอเสาก็ซื้อเสาเนาะ
โดย
หาเงินกล้าว่าได้ไม้ก็ซื้อไม้
โดย
แต่ว่าพอส่วนใดก็เอาส่วนนั้นเนาะ
โดย
ค่อยซื้อไปทีเล็กทีน้อยพี่น้องกันแต่ว่าโอ้ส่ำที่จำนวนมีเนาะ
โดย
จำนวนเงินมีแหละพี่น้องเพราะว่าถ้าที่เฮ็ดบาทเดียวโลดนี้ใช้งบก็ถือว่าสมมาพาควรอยู่นะหลายอยู่นะพี่น้องนะยิ่งเฮือนปูนซ้ำงบถือว่าหลายอยู่เพราะว่าสิบห้าเสาอีกบาดนี้เนาะมันเฮือนมันก็กว้างอีกพี่น้องเบิ่งจากไม้มันยาวเลยพี่น้องว่าสิว่าซั่นนี่ไม้บ่ขึ้นหวดบ่แล้วบ่แม่นเก้ากับแปดเมตรนะจากเบิ่งในตาเปล่าพี่น้องเอ้ยถือว่ายาวสมควรอยู่อืมโอ้ห่านไผน่ะ
โดย
ห่านป้า
ร้านป้า
ห่านป้า
โดย
เจ้าเลี้ยงบ่เดี๋ยวนี้
บ่ ของเพิ่นฝากให้แม่ใหญ่เลี้ยงให้ เพิ่นก็ไปหาเงินคือกัน
อืมป้าเจ้าไปไส
ไปกนมันแต่ละมื้อ
ไปกดมัน
โดย
กดมันเราเองบ่
ไปรับจ้าง
ไปกนมันรับจ้าง
กดมันรับจ้าง
โดย
เจ้าเคยไปบ่เคยกดมันรับจ้าง
บ่เคย
บ่เคย
โดย
อืมมีแต่ส่วนใหญ่หาหยังขาย
หามดแดง ส่วนหลายก็สิหาแต่มดแดงนี่แหละ เพราะว่ามันได้แหน่ แต่ไปหาขุดก็บ่ได้
อ๋อ เออหาขุดก็
ถ้าไปผู้เดียวนี่บ่ได้ ไปหาขุดแบบไปต้องไปหลายคน แบบไปไกล ไปความปากเซไป
อ๋อ เออๆเราไปไกลแล้วสั่งได้ติ
โดย
บัดทีนี้บางเทื่อไปไกลแล้วบัดได้มาก็บ่พอขายอีก
โดย
ก็มีคือกันเนาะ
โดย
แล้วแต่มื้อหมานมื้อบ่ว่าซั่นซะ
โดย
โอ้ถือว่าลำบากอยู่เดะเนาะ
โดย
อืมอันนี้ก็เป็นเรือนพวกเรือนข้าวเจ้าบ่
โดย โดย
ไฟต่อมาใช่
มันใหญ่
ต่อมาแต่เรือนแม่ใหญ่
ไฟนี่ต่อมาที่เรือนแม่ใหญ่บ่
โดยขอต่อนำเพิ่นลงมา
โดย
เออขอต่อเพิ่นก็เสียเงินนำกัน
โดย
อื ต่อมาไกลเติบเลยเนาะผู้หลายเมตรเติบเลย
โดย
บ่แม่น สี่ห้าสิบเมตรถึงจักเจ็บ ก็บ่กลัวพี่น้องไกลเติบเลย ผู้นั้นเฮือนหลังเพิ่นบ่แม่นบ่
โดยเรือน
เฮือนริมทางพุ่นเนาะ
นำ โดย
เฮือนริมทางใหญ่พุ่นพี่น้องเพิ่น อืม ขอต่อเพิ่น นอนค่ำคืนสองคนบ่คิดย้านคือหยังนี่บ่
ย่า
คิดย้านอยู่
เนาะเฮือนก็สภาพมันก็บ่ได้แน่นพี่น้องเอ้ย คือ
โดย
เห็นนั่นแหละ แล้วโรงเรียนอยู่ไสโรงเรียนเจ้า
โรงเรียน โรงเรียนโคก
มีโคกมีดงนาคาม
โรงเรียนบ้านดงนาขาม
ความขัวไปอีก
ขวมครัว
โดย
เลย
ขวมครัวอันนั้นมันบ่
โดยครอบครัวห้วยพะนอม
โดย
อ่าโต ไปจั่งใดน่ะ
ขี่รถไป
ขี่รถไฟฟ้าแม่ซื้อให้
อ๋อขี่รถไฟฟ้าอันนี้บ่
เลย
โดย
อืมชื่อแล้วชื่อแต่เหิงแล้ว
ซื้อแต่เหิงแล้ว
ซื้อแต่เหิง
อืม ยังใช้งานได้อยู่บ่
โดย
ปกติเนาะ
โดย
โดย
แต่แบตมันก็เริ่มบ่ทนปานใดแล้ว
แบตอยากเสื่อมบ่
โดย
แม่นอยู่รถไฟฟ้าก็คือรู้กันแหละพี่น้องเนาะตามที่พี่น้องเพิ่นเคยใช้ก็ แบตมันก็อย่างมากก็เกินปี เผลอๆเนี่ยบ่ฮอดซ้ำพี่น้องแบตไฟฟ้าก็ตามที่ทางลุงหนวดอัน ว่าบุญเป็นป่าเนาะผู้เพิ่นเคยใช้พี่น้องเพิ่นก็เคยเล่าให้ลุงหนวดฟังอยู่ว่า ซื้อแบตใช้นี่ แพงแต่ว่าพอใช้แป๊บเดียวแล้วฮะ แบตนี่ก็ อยู่กันสองคนเอ้ยน้องเนาะแต่ว่า ยามเฮ็ดอยู่กินนี่กินกันสองคนนี่บ่
โดย
กินข้าวกินสองคน
โดย
อืม แต่ว่าช่วงนี้ข้าวก็สิบ่เปลืองปานใดเนาะ
โดย บ่เปลืองปานใด
เพราะว่าพ่อแม่บ่ได้อยู่เนาะ
โดย
สองคนลางเทื่อสีสอบหนึ่งก็ ถ้าเป็นสอบข้าวสารก็ อยู่ได้โดนเติบ
โดย
เนาะ
โดย
ถ้าว่ายังบ่ได้แท้ก็เดือนเดือนเดือนหนึ่งแหละอะ
โดย
เนาะ
ฮอดอยู่
<laughs> ฮอดเนาะ
โดย
เออพี่น้องเพราะว่ามันอยู่สองคนเนี่ย เพราะว่าลุงหนวดอยู่กับเมียสองคนนี่ยัง ถ้าเป็นสอบข้าวสารยังเดือนหนึ่งเดือนปลายนะพี่น้องเนาะมันก็คันแล้วแต่จังหวะขึ้นกับ
โดย
เฮากินคือกันบางเทื่อบางเทื่อเฮาเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานเนาะหนักเฮาเมื่อยเฮาก็ใช้พลังงานหลายบางเทื่อเราก็ กินข้าวก็หลายคือกันพี่น้องเอ้ย เนาะบางเทื่อก็บ่มีแนวกินก็คือเว้าหั้นแหละ <laughs> เออเนาะ ไปหาของมาขายนี่ไปซุมื้อบ่
โดย ไปคุมื้อ
อื ไปช่วงไหนเด้อ
ไป
ไปช่วงตอนเช้า
ช่วงตอนเช้า
เจ็ดโมง หกโมง
ช่วงเช้า
ไปแต่บางบางมื้อก็แปดโมงก็ไป บางมื้อก็อันเจ็ดโมงจึงได้ไป
อืม บางมื้อก็เจ็ดโมงติ
โดยบางมื้อก็ไปตอนเช้าแต่เช้าแหน่บางมื้อก็ได้ บางมื้อก็แปดโมงก็ไป
อืม
สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็มา
มาแล้วก็
กะว่าพอได้สิบซาวพันแล้วก็มาแบบนี้ค่ะมา
อ๋อไปก็ว่าได้พอได้
พอได้
พอขายติ
โดยพอ
สิบสามพันสามสิบก็ว่าไปบ่
โดย
แล้วไปขายขายแล้วก็มา
โดย
อืมไปตอนเช้าไปไม่ต่อ
โดย
อืมก็การเขียดกันหยังไปบ่
ไปถ้ามีหมู่
บ่ค่อยได้ไปเพราะว่ามันหนาวแล้วช่วงนี้
อืมถ้าบ่นานไปติ
โดยไป ถ้าอากาศมันร้อนก็ไป เพราะว่าเขียดมันออกเด้ ถ้าว่ามันหนาวแล้วเขียดมันบ่ออกไปก็เสียเที่ยวล้าล้า
อืม
ไปแล้วบ่ได้
แม่นๆพี่น้องเพราะว่า ไปก็คือเว้านั่นแหละเนาะ
โดย
มัน เอ่อ หน้าหนาวพี่น้องเขียดมันก็บ่มีบ่ออกเนาะ
โดย
เออ โอ้ไม้เราที่ก็มีเนาะ ไม้เครื่องมันพี่น้องว่าง่ายคือไม้เครื่องเรือนนี่สิพอเลยแหละ อ่าที่ เป็นหยังก็ยังพวกเป็นแป้นพวก ค่าสร้างเนาะพวก บล็อกพวกดินพวกปูนด้วยสารพัดเลยพี่น้องเว้ย <laughs> เนาะแนวมุงแนวหยังอีก ถังน้ำในเจ้าใช้น้ำใช้นะ
ออกข้างหลัง
น้ำก๊อกบ่
โดย
โดย
อ๋อเพิ่นใช้น้ำก๊อกเนาะ
โดย
ใช้น้ำก๊อกใช้อัน อันว่าไดบ่
โดยใด
เพราะว่าใช้ไดเอาเนาะนี่
โดย
ก็ยังดียังสะดวกสบายเรื่องน้ำเนาะ
โดย
อืม แต่ว่าหลักๆเลยก็ เรื่องเรือนเนี่ยเนาะ
โดยเรือน
หม้องพักพิงอาศัยพี่น้องเว้ย แล้วก็ยังเป็นเซอยู่ พี่น้องเว้ย อืม ตะกี้เราเอาเสานั่น สิไว้เฮ็ดเรือนบ่
สิไว้เฮ็ดเล้า
โอ้ไว้เล่าเข้า
โดย แต่ยังบ่มีเงินเฮ็ดเล้า แล้วก็บ่ได้เฮ็ด
อืมแต่ว่าวางแผนการเฮ็ดเรือนต่อบาดนี้
โดย
เอาถามว่า เอ่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยอยากอยากให้เพิ่นช่วยส่วนใดอะเดี๋ยวเว้าให้เพิ่นรู้เรื่องเพื่อผู้ผู้ใหญ่ เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากช่วยอยากช่วย อ่าค่าสร้างค่าโน่นนี่นั่นส่วนในเรือนในชานนี่ช่วยส่วนใด
อยาก อยากได้เรือนและหลักหลักอีหลีก็อยากได้ อยากให้เรือนแล้ว อยาก อยากอยู่เรือนใหม่แล้ว เพราะว่าเรือนเก่านี่มันก็เซแล้วมัน
อืม
สภาพมันก็บ่ค่อยดีปานใด ถ้ามื้อใดลมแรงก็แบบเรือนมันก็ยุบไปบาดเดียวเลยเดะ
หยุดบ่
โดยยุบอยู่
โดย
มื้อใดลมแรงหั้นนะ
อ๋อ
ก็ตกใจแรง
เมื่อลมแรงมันมันสิเพิ่นหยุดหยุดคือมันสิล่มนี่บ่
โดย คือมันสิล่มนี่แหละ
เออเนาะ แม่นแหล้วเนาะพี่น้องแล้วมัน ว่าอย่างหนึ่งคันได้ว่า เขาไม่ได้พาว่าบ่มีอันนั้นจะว่ามันงวยแล้วจ้ะ
โดย
<laughs> อันนั้นเป็นคอกเป็นคอกยังไงน่ะ
คอกเหล้าคอกไว้ข้าว
อันเหล้า ใส่ข้าว
อืม พี่น้องเนี่ยลุงหนวดสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเนาะว่า อ่ามันเป็นจังไดพี่น้องเว้ย เออนี่มีแต่ว่าเสาเนาะได้แล้วอันนี้เป็นคอกนี่เมื่อก่อนปลูกยังอันนี้
เมื่อก่อนปลูกหมากแตง
ปลูกหมดแปลง
โดย
อืม อันนี้ ทางนั้น เป็นไม้เนาะ
โดย
ไม้เฮือนไม้ซานแล้วพี่น้องเว้ย เออ นี่ เบิ่ง เปิดถ่ายบรรยากาศให้ เพื่อนเพิ่น เบิ่งนี่มันก็พี่น้องนึ่งลงไปพุ่นเลย แต่ว่าเป็นไม้เนื้อแก่นเนาะเป็นไม้แดงไม้เนื้อแก่นแหละมันก็เลย อ่า มันแข็งแรงอยู่ตัวส่วนไม้พี่น้องแต่ว่าส่วนที่มันเซดินบวมนี่แหละ มันสิพาล่ม <laughs> เนาะ
โดย
อืม ลงไป ในสภาพก็ว่าอนุญาตขึ้นเบิ่งทางเฮือนได้บ่นี่
ได้
ได้
อ่าไปพาหนวดขึ้นเบิ่งนำได้ซะ
โดย
เนาะพี่น้องเบิ่ง เนี่ยพี่น้องหนวดก็สิเบิ่ง บรรยากาศรอบๆตัวเฮือนตัวซานน้องเพิ่นเนาะ อ่าขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะน้องมันอยู่สองคนนะแต่ว่าเฮาก็ตะเพื่อว่าอยากเอ่อเบิ่งรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขึ้นเบิ่งนำพี่น้องเว้ยเนาะอ่ะขึ้นได้เลยเด้อโอ้ยโอ้ยตื่น <laughs> เออ เออ ทางทางนั้นทะลุเลยบ่น่ะ
โดย
เออ น้องเว้ย จะนอนอยู่ใช่เนี่ย
เอื้อยนอนอยู่พี้ น้องนอนพู้น
นั่งนอน
โอ้หมองนี่หมองเจ้านอน
โดย
โดย
อืมแต่หมองนี่เป็นหมองนอนลมเย็นบ่นี่ด้วยนี่ได้นี่ ทางพุ่นอ่าคือ
โดย
คือนอนแบบสั้นเลยติ
โดย นอนปิ้นหัวไปทางพู้นแหละ
อืม บ่ย่าน บ่ย่านผีจกบ่
บ่ย้าน ย้าน
<laughs>
ย้านอย่างเดียวย้านคน
ย่านอย่างเดียวย่านคน
โดย ผีบ่ย้านปานใด ย้านอยู่แต่ก็บ่ย้านปานใด
อืม เนาะ
โดย
แต่หลักๆเลยก็เป็นคนเนาะ
โดย
พี่น้องเนาะผู้คนที่ว่าอย่างหนึ่งก็เขาบอกเขาบอกขอโทษนะพี่น้องเนาะเจอคนมาจังไรเนี่ยก็คือบอกนะ
โดย
เนาะพี่น้องก็ถือโอกาสน้องเพิ่น อ่าอยู่แบบบ่มีผู้ชายอยู่แต่เฮือนก็ บ่นั่นบ่แน่นบ่หนาเนาะ
โดย
อืม แต่ว่าตู้เย็นมีแล้วเนาะ
โดย
ตู้เย็นหายชื่อบ่นี่
โดย
อืม ใช้นอนเนี่ยเอาเนื้อของเอานี่
เอากุญแจ
เจแต่ว่ามันคือว่าเนาะเข้าทางไหนก็ได้พี่น้องเว้ย เข้าทางนี้ก็ได้นะ
โดย
เนาะ
โดย
เออคำว่าอันนี้ก็คำว่าเปรียบอย่างหนึงว่าคนคนที่มันคิดบ่ดีเนาะ
โดย
อืมเนี่ยพี่น้องสภาพเรือนชาติน้องเพิ่นเวลาลมมาหยุดหยุดหยุดดิ
โดย
โอ้ไม้ไผ่อันเขาไม้ไผ่สิเนี่ยเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นจะเอิ้นกอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นบ่เอิ้น <laughs> เขาแบบซี่เพิ่นเอิ้นขาว <laughs> เนาะ
โดย
เออเวลาหนึ่งเข้าหนึ่งหนึ่งอยู่เทิงนี่เนาะ
ลุ่ม
ฮะ
ช่วงนี้บ่ได้นึ่งอยู่เทิงเพราะว่าอากาศร้อนแล้วนึ่งเทิงอากาศหนาวแล้วนึ่งอยู่ลุ่ม
มันลมเนาะ
โดยมันลมย้านไฟปลิวมาใส่ฝาเรือน
อืมมันใหม่ดิ
โดย
อืมเมื่อก่อนก็อยู่อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
โดย
เพิ่นอาจสิไปเนาะ
โดย
อืมไปจากลูกจากเต้าเนาะย้อนความอยากได้อยากดีพี่น้องเว้ยเนาะ
โดย
ย้อนว่าอยากได้อยากดีอยากให้มีหม่องอยู่หม่องเซาคือคือทางคนอื่นเขาเนาะ
โดย
อันนี้เป็นเล้าเขาติ
โดย
เอออืมเขาแต่ว่าเขานี้ช่วงนี้คือสิบ่กินบ่เก่งปานใดดอก <laughs> บ่มีเพราะว่าบ่มีผู้ใหญ่เนาะแต่เด็กน้อยพี่น้องเว้ยเพราะว่าเด็กน้อยก็ว่าได้แหละ <laughs> แต่ในมือมาก็คือว่าเนาะต้องไปหา
หาของป่ามาขาย
หาของป่ามาขาย
โดย
อืมพี่น้องเว้ยก็ถือว่าอ่าประคองชีวิตตัวเองเนาะ
โดย
พี่น้องเพื่อว่าคเพื่อจะเอาความอยู่รอดพี่น้องเว้ยต้องไปตลอดทั้งพ่อก็หาเงินหาคำเพื่อว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเนาะทั้งลูกผู้อยู่ก็เพื่อว่าประหยัดใช้สอยซอยกันก็หาของป่าหาขุดกบขุดเขียดต่อยไข่มดแดงเนาะ
โดย โดย
อ่าบางเทื่อก็บ่ได้ขายก็พอได้กินเนาะ
โดย
ดีกว่าซื้อแม่นบ่
โดย
เดี๋ยวดีกว่าทั้งนั้นก็ซื้อทั้งนี้ก็ซื้อเงินเก็บบ่มี <laughs> อันนี้ก็ถือว่าซอยกันทำมาหากินเนาะ
โดย
อืมอันนี้เออหม่องเพิ่นนอนเนาะพี่น้องเอ้ยเนี่ย <laughs> พี่น้องเอ้ยหม่องน้องเพิ่นนอนมันสภาพมันก็บ่แข็งแรงคือว่าคือเห็นเนาะมันเป็นผาพี่น้องเอ้ยเขาว่าบ่คาเสาตัวนี้ยันล้มถ้ามันลงแล้วจะมันมันบ่หักแต่มันสิกลนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเนิ่งแหละกับมันคาตัวนี้นำแน่ปานนั้นแหละเนาะ นี่เป็นไม้ที่ว่านั่นแหละพี่น้องเครื่องมันเครื่องก็คือว่านะผมเบิ่งนี่บ่แม่นแล้วเก้าเมตรนี่พี่น้องเอ้ยลุงหนวดว่าค้างคือนี่คือนี่สิบเมตรพุ่นแหละนี่เบิ่งครั้งแรกคือนี่สิบเมตรตัวนี้ขาวถือว่าใหญ่สมควรอยู่เนาะเบิ่งจากไม้นี่ถือว่าหาเงินอีกหลายปี
โดย
<laughs> เออแล้วก็เฮ็ดเพื่ออยากได้อยากมีเนาะเพื่อความสะดวกสบายแหละพี่น้องเว้ยแต่ว่าจักสิช่วงใดเนาะยามใดก็ค่อยเฮ็ดไปคือว่าอันนั้นได้ซะเนาะ
โดย
<laughs> เออครับเดี๋ยวมาเอาขนมลุงหนวดกับแป้งหนวดก็จะได้ออกก่อนพี่น้องเว้ยเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงกว่าพี่น้องเว้ยเออ
ขอบใจเด้
ใจเด้อ
อ
โดยโดยโดย
ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแฮง
โดยฮะ
ขอบใจเด้อ
โดยฮะกับมิตรว่าหนวดจะขอจบคลิปเด้อกับมิตรว่าอยู่ดีไม่แห้งเด้อเด้อดำลาทางพี่น้องทีมเด้อเด้อสบายดีเด้อ
สบายดี
ดี
โดยโดยอ่าเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็เห็นนะก็คือบ่แตกต่างกับคลิปทั่วๆไปเนาะพี่น้องเนาะก็เอ่อพ่อกับแม่พี่น้องเนาะก็ไปหาเงินหาคำเพื่ออยากได้อยากดีมาเฮ็ดต่อเติมเฮือนซานให้มันได้เฮือนใหญ่ใหญ่ไต่เฮือนงามคือคนอื่นเขาเนาะพี่น้องเนาะความพยายามเราก็เบิ่งได้กว่าพี่น้องเว้ยอ่าไม้เรานี่ถือว่าคักอยู่ไม้นี่งามคักอีหลีพี่น้องเว้ยเนาะความพยายามแล้วก็เพื่อว่าจะได้เฮือนใหม่เฮือนไต่เฮือนงามเฮือนใหญ่หลังใหญ่หลังงามเลยพี่น้องแล้วก็พาลูกพาเต้าไว้อยู่เฮือนเนาะเฮือนอันที่อยู่กับความแข็งแรงก็บ่ได้มีเลยพี่น้องเว้ยเนาะเห็นได้ก็สงสารเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่ว่าอยากสดจากซอยส่วนใดในเฮือนในชาติน้องเพิ่นก็ฝากพิจารณาหรือว่าติดต่อมาหาทางหนวดได้เด้อคันยินดีรับเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเด้อเนาะลุงหนวดขอจบคลิปเลยบัดนี้เนาะคำแต่อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเฮงปังเบิดสุขุสุขุนคลิปนี้สบายดี